คลิปที่บ่าวอุบลทำช่องที่บ่าวอุบลทำ ไม่ใช่ช่องบอแมนช่องที่จะโชว์การทำงานที่สวยนะครับ ไม่ใช่ช่องที่โชว์การแทงสโลปหรือทำงานแบบสวย บ่าวอุบลยอมรับครับว่าบ่าวอุบลไม่ได้เก่งนะ หลายๆคนคาดหวังว่าบ่าวอุบลจะเป็นคนที่ขับรถสุดยอดไม่ใช่นะครับบ่าวอุบลไม่ใช่คนที่ขับรถเก่งหรือว่าสุดยอดฝีมือนะ บ่าวอุบลเพียงแค่ขับทำงานได้ทำงานออกมาแล้ว โฟร์แมนพอใจเจ้าของบริษัทพอใจจ้างบ่าวอุบลมาเป็นเวลาหลายปีก็เพียงเท่านั้นครับผม บางคนเข้ามาดูช่องของบ่าวอุบลคาดหวังว่าจะเจอ คลิปที่โชว์การทำงานที่สวยๆนะครับแทง slope สวยๆบางคนก็มาติว่า ไม่เห็นจะมีแทงสวยๆเลยบ่าวอุบลไม่ได้ทำช่องเพื่อโชว์ความสวยในการทำงานนะครับ บ่าวอุบลทำคลิปขึ้นมาทำช่องขึ้นมาเจตนาของการทำคลิป จุดประสงค์ของการทำคลิปเพียงแค่ต้องการ แชร์ความรู้แชร์การทำงานแชร์ภาพการทำงานแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่บ่าวอุบลใช้เพียงเท่านั้นนะครับ คนที่เข้ามาติเตียนว่าบ่าวอุบลทำแล้วไม่เห็นจะสวยนะคิดใหม่เด้อครับพี่น้อง คิดใหม่ครับบ่าวอุบลไม่ได้ จะโชว์ความสวย ทำงานหรือว่าขับรถก็ไม่ได้เก่งถึงว่าถ้าเป็นนักกีฬาก็ไม่ได้ นักกีฬาเหรียญทองนะเหมือนนักฟุตบอลนะพี่น้อง นักฟุตบอลมีกี่คนบนโลกนี้ครับมีกี่คนที่เขาดังมีกี่คนที่เขาได้ติดทีมชาติเอาง่ายๆแค่นี้แหละบ่าวอุบลก็เพียงแค่คนขับแมคโครคนหนึ่งที่ไม่ได้ติดทีมชาติเหมือนนักฟุตบอลนะครับผม จงเข้าใจนะครับบ่าวอุบลนะ ก็แค่ทำคลิปแชร์เทคนิคดีๆเท่านั้นดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ ท่านผู้ชมจะพิจารณานะครับบางท่านเข้ามาชมคลิปบ่าวอุบลแล้วดีว่า แบบนี้ใครก็รู้ แบบนี้ใครก็ทำได้ เรื่องแค่นี้ ไม่เห็นต้องสอนอะไรอย่างนี้นะครับ คืออยากจะบอกว่า นะบางทีอ่ะ คนขับแมคโครอ่ะเพิ่งจะเป็น 3-4 วันเขาก็อาจจะยังไม่รู้ ใช่ไหมครับ ก่อนคุณจะเป็นก่อนคุณจะเก่ง บางเรื่องคุณก็ไม่รู้นะครับปัจจุบันน่ะที่บ่าวอุบลสอนคลิปเดินขึ้นเทรลเลอร์นะครับบางคนก็เข้ามาทัก มาคอมเมนต์ว่า โอ้ยหางแบบนี้ใครก็เดินขึ้นได้นะครับ คิดผิดหรือว่ายังไงครับ บางคนเนี่ยที่เขาเพิ่งจับ control ได้3 วันนะเปรียบเทียบถ้าเขาจับ control เพิ่งได้3 วันเนี่ย เขาจะกล้าขึ้นไหมครับเขาจะรู้ไหมว่าควรจะระวังอะไรควรจะขึ้นแบบไหนนะ นั่นก็คือจุดประสงค์ในการทำคลิปของบ่าวอุบลนะครับไม่ได้ โชว์ว่านี่คือวิธีที่ดีสุดๆการทำงานแบบนี้คือการทำงานที่ดีที่สุดนะครับ ฝากถึง FC แล้วก็ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ๆคนใหม่ๆที่เพิ่งจะมาดูคลิปบ่าวอุบลนะครับ โปรดดูคลิปให้จบด้วยก่อนจะคอมเมนต์นะครับบางคนดูคลิปยังไม่ทันจบเลยนะ เหมือนที่เขาว่าที่ว่าคนเราไม่อ่านหนังสือถึง3 บรรทัดนะครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่อ่านหนังสือเขาก็ดูคลิปกันเปลี่ยนจากการดูคลิป ไม่ถึง10 วิครับก็เอามาคอมเมนต์ก็เอามาวิจารณ์นะครับ บางคนดูเพียงแค่7 วิ บ่าวอุบลกำลังอ้าปากพูดได้ไม่ทันจบประโยชน์เลยครับนะ ก็คอมเมนต์ซะแล้วนะ ว่าจุดประสงค์ในการทำคลิป คือไม่ดูนะครับว่า ทั้งคลิปน่ะ มีเนื้อหาเพื่อจะ สื่ออะไรนะครับ ก็เข้ามาด่าแล้วบางคนนะ ก็นะ มันก็พูดลำบากนะครับบางคน ก็อคติ นะเห็นเราทำแบบนี้ก็ถ้าไม่มีประโยชน์ก็เลื่อนผ่านนะครับ ถ้ามี ประโยชน์สำหรับใครก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมโอเคครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับคลิปนี้ก็เข้ามาบ่นให้พี่น้องได้ฟังเฉยๆนะครับนะ เพราะว่าการทำคลิปมันก็อย่างนี้นะครับบางคนก็บอกเลื่อนผ่านนะ มันก็เลื่อนผ่านนะครับบ่าวอุบลทุกวันนี้ก็เลื่อนผ่านเห็นคอมเมนต์แบบนี้แนวทางการคอมเมนต์แบบนี้เจอบ่อยครับก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วครับทุกวันนี้นะ ก็ทำคลิปก็ธรรมดานะครับ ขนาดคุณ จอมพลัง ที่ไปช่วยคนนะ ช่วยคนก็ยังโดนด่าเลยครับนะ ปกติครับผม ก็ต้องเข้าใจเนาะการทำคลิปลงสื่อโซเชียลนะครับ การทำคลิปอีกอย่างหนึ่งบ่าวอุบลอยากจะชี้แจงนะ การทำคลิปจากประสบการณ์ของบ่าวอุบลนะครับและก็เทคนิคที่บ่าวอุบลใช้นะบางครั้งมันไม่ได้ถูกใจหรือว่า ไม่ได้ดีสำหรับเขานะ มันเป็น ประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่บ่าวอุบลเจอหรือว่าสิ่งที่บ่าวอุบลใช้อย่างเช่นการที่บ่าวอุบลแนะนำการดูแลรักษารถควรจะ ถนอมควรจะช่วยมันจะช่วยถนอมบ่าวอุบลก็พูดว่า ทำอย่างนี้นะครับแนะนำให้ทำอย่างนี้ มันจะช่วยถนอมคำว่าช่วยถนอมนะครับมันอาจจะไม่ได้ตรง ถูกหลักวิชาการวิศวกรอะไรนะครับแต่ ถ้าเราทำได้มันก็ดีนะครับ เหมือนเราใส่พระเครื่องนะครับ พี่น้อง หลวงพ่อบอกโอ้โหรุ่นนี้พระรุ่นนี้นะครับ ปลุกเสกมาอย่างดีนะครับ ป้องกันอัคคีภัย หรือว่าแคล้วคลาดปลอดภัย แทงไม่เข้า ยิงไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เราก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับแต่ความเชื่อนะบ่าวอุบลก็เชื่อว่ามันช่วยถนอมบ่าวอุบลก็แค่อยากแนะนำนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าเชิงว่าเป็นการแนะนำในทางที่ผิดนะครับทำได้มันก็ดีใช่ไหมครับ ทุกคนโอเค ไม่ได้มีอะไรมากครับ ผมเล่าให้ฟังบ่นให้ฟังครับพี่น้อง นะฝากทุกคนติดตามคลิปบ่าวอุบลให้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับ